นี่ก็มะรุมนะครับ หนึ่งชามนะครับหนึ่งถ้วย นี่ก็ต้มน้ำให้เดือดครับอันนี้ก็จะเป็น น้ำส้มครับ น้ำส้มที่มาจากเครื่องแกง เครื่องแกงสองช้อนนะครับ ตามด้วยกะปิหนึ่งช้อนแล้วก็ปรุง น้ำตาลหนึ่งช้อนนะครับ น้ำมะนาวอันนี้เป็นน้ำมะนาวไม่ค่อยเข้มข้นประมาณ สิบช้อนนะครับ ตามด้วยน้ำปลาหนึ่งทัพพีครับ พอน้ำเดือดครับ เราก็ใส่มะรุมลงไป ก็รอให้มะรุมสุกค่อยปรุงอีกทีนึงครับ แล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปนะครับ นี่ต้มด้วยปลาช่อนนะครับ ก็ รอจนปลาช่อนจะสุกนะครับก็เสิร์ฟได้เลยครับ แซ่บแน่นอนครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับผม